เจตนาดีแต่ไม่มี วิธีบอก นะครับ ประมาณนี้จะสังเกต เรียกว่าคำโปรยเลยเป็นหัวข้อยาวๆนิดนึง เจตนาดีฟังดูดี แต่มีคำว่าแต่ไม่มีวิธีบอกมันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นมากมายเลย สิ่งที่หนึ่งคนที่ พูดหรือทำหรือคิด ดี เราต้องเชื่ออย่างนั้นก่อน แต่เมื่อเขาบอก ผิดหรือไม่มีวิธีที่จะบอก หรือ ไม่มี พยายามที่จะเข้าใจ บริบทรอบนอก แล้วพูดออกไป แล้วทำให้คนอื่นเข้าใจผิด อันนั้นมันก็เกิดปัญหา นะครับ โอเค แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ แรงบันดาลใจก็มาจาก ได้มีโอกาสดู YouTube เนาะรายการช่องหนึ่ง ซึ่งเชิญผู้อาวุโส ผมเรียกว่าสวแล้วกัน เพราะว่าผมก็ยังอยู่ในสวบิ๊กไบค์เนาะ ก็คือ แต่แต่ขอออกนอกเรื่องนิดนึง ไอ้สวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นอกจากสูงวัยแล้ว แล้วเขาเอาเกณฑ์ตรงไหนคำว่าสูงวัยหกสิบหรือเปล่าหรือกี่สิบ แต่เวลาเราก็จะแซวกันว่าสวสวอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณว่าเชิญผู้หนึ่งออกมาออกรายการ แล้วก็คุยเรื่องปัญหาถกเถียงถึงเรื่องเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย บ้านเมืองเราอะไรทั่วๆไป แล้วคราวนี้สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ดูเหมือนกับ ผู้ดำเนินรายการหรือคนในโซเชียลที่ให้ความคิดเห็นเข้าไปจะไม่ให้เห็นด้วยเป็นอย่างมาก มันก็เกิดเป็นปฏิกิริยา ย้อนแย้งหรือย้อนกลับที่ค่อนข้างรุนแรง ผมก็ตั้งใจฟังดีๆเนาะว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงเท็จยังไง โดยผมทำหัวให้ว่าง แล้วมองเข้าไปที่ตัวเขา และทำความเข้าใจ ก็เริ่มเข้าใจนิดๆว่า อ๋อ จริงๆมันอาจจะเป็นความเข้าใจของเขา หรือความเข้าใจผิด หรือได้รับข้อมูลที่ ผิดพลาด หรืออะไรมาก็แล้วแต่ อันนี้เป็นความคิดของผมเช่นกันนะ มันไม่ได้ถือเป็นสรณะว่าความคิดของผมถูก หรือความคิดของเอ่อท่านผู้ใหญ่ หรือผู้ดำเนินรายการ หรือใครถูกผิดทั้งสิ้น เรามาแชร์ความ คิดเห็นกัน แค่มุมมองของผมที่มองไป เพียงแค่ว่าเขาคิดแบบนั้น เขาเชื่อของเขาแบบนั้น จะด้วยเหตุผลที่เขารับมาจริงไม่จริงเราไม่พูดถึง หรือที่มาของข้อมูลข่าวสารที่เขาได้รับเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าเขาเชื่ออย่างนั้น และเขาพยายามจะแสดงออกมา แล้วก็มาบอก เอ่อในรายการหรือบอกผู้คน หรือออกมาป่าวประกาศด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในจิตใจเขาจริงๆ อันนี้เราคิดตรงนี้ก่อน แต่โอเคพอเราคิดต่อเรารู้แล้วว่าเจตนาเขาดี แต่วิธีการบอกเขาอาจจะผิด หรือความเข้าใจเขาอาจจะผิด ตรงนี้แหละสำคัญ พอ มันสื่อสารออกมาผิดเราผมคือส่วนตัวนะผมพยายามจะคิดว่าถ้าเป็นผมถามผมจะพยายามถามว่าไอเหตุผลที่คุณคิดแบบนั้นคุณเข้าใจแล้วเจตนาดีแต่คุณคิดอย่างนั้นนะเพราะเหตุผลอันนั้นมีอะไรรองรับบ้าง พอสมมุติว่าสมมุตินะว่าถ้าเขาขยายความออกมาแล้วเราก็พยายามเอาตรงนั้นน่ะ เป็นหลักแล้วว่าอ๋อจริงไม่จริงจริงไม่จริงมากองดูแล้วตามความรู้หรือภูมิรู้ของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยแล้วมันขัดแย้ง หนึ่งเราต้องไม่ตัดสินว่าเขาผิดเราแค่มองแล้วว่าเอ๊ะมันขัดแย้งกับข้อมูลที่เรามีแล้วเอาข้อมูลของทั้งสองมาแชร์กันมาแบ่งกัน นะครับแต่เชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งเมื่อเราเอามา compile กันแล้วเนี่ยแล้วมันมีความแตกต่างตรงไหนแล้วเราไปสืบค้นต่อทำใจให้ว่างผมคิดว่ามันน่าจะออกมาในสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเรามองว่าโอเคเราลืมมองข้ามเจตนาที่ดีของเขาเราแค่คิดว่าเอ๊ะ เขาพูดแบบนี้มันทำร้ายบ้านเมืองนะพูดอย่างนี้มันกระทบกับคนนู้นคนนี้พูดอย่างนี้มันจะทำให้อะไร ในบ้านเมืองหรือคนหลายคนกระเทือนเดือดร้อนมากกว่าในมุมของเรา นะครับตรงนี้มันก็จะบานปลายใหญ่โต ประมาณนี้ที่ผมคิดเช่นเดียวกันกับญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะที่สั่งสอนเราหรือเฝ้ามองเราหรือส่องเราแล้วเขามีความคิดว่าวิธีการดำเนินชีวิตของเราผิด นะมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ตามความรู้หรือตามสิ่งที่เขาทำมา ผมก็บอกเลยการดำเนินชีวิตจริงๆมันไม่ได้มีผิดถูกอะไรนะครับบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิตนะฮะคือทำคนลำบากแบบไม่กินไม่อยู่ไม่เที่ยวไม่ใช้อะไรเลยนะฮะอันนั้นคือแบบ hardcore มากแล้วพอกะว่าเดี๋ยวเกษียณก็จะไปใช้ชีวิตพอถึงเกษียณเป็นโรคมะเร็ง นะมีตังรักษาตัวเองก็เรื่องนึงแต่ไม่มีแรงที่จะไปเที่ยวหรือมีคนคิดจะอย่างงู้นอย่างนั้นเราจะ อันนี้เราพูดถึงมุมหนึ่งเรื่องการประหยัดใช้สอยก่อนนะเราจะไม่ใช้ไม่อะไรอย่างงู้นเลยอย่างนี้เลยสรุปเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุคือไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดแต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นความพอดีมันอยู่ตรงที่ว่าหน้าที่ของเราเราทำงานเราก็ทำให้ดีที่สุดเราเที่ยวได้เราพักผ่อนเราก็เที่ยวให้ดีที่สุดในมุมของเรามันไม่มีความพอดีสำหรับทุกคนว่าคนนี้เที่ยวมากเที่ยวน้อยคนนี้ใช้จ่ายมากใช้จ่ายน้อยแล้วมันจะโอเคสำหรับเขาแค่คุณทำยังไงให้คุณมีความสุขโดยไม่ได้เดือดร้อนใคร แต่บางทีอาการเดือดร้อนใครเราก็ควบคุมลำบากฉะนั้นจงทำตัวเองให้ดีแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีเจตนาที่ดีแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารไปให้คนอื่นรับทราบด้วยบางครั้งบางทีคนเราเข้าใจผิดกันง่ายมากเข้าใจผิดแล้วไม่พูดกันตรงๆไม่ถามกันตรงๆมีแต่แอบคิดแอบห่วงแอบ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พยายามที่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมองขั้นแรกเลยมองเจตนาที่ดีให้ได้ของเขาก่อนเมื่อเห็นเจตนาที่ดีของเขาแล้วพยายามที่จะสื่อสารกันในระบบที่เปิดทำหัวให้ว่างอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วประมาณนี้นะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนทำได้ผมก็กำลังทำอยู่กับทุกอย่างทั้งชีวิตครอบครัวทั้งญาติพี่น้องทั้งการงานเราต้องปล่อยหัวให้ว่างแล้วมองให้ครบทุกมิติอย่าตัดสินใครนะครับอันนี้สำคัญที่สุดก็ฝากไว้เท่านี้ครับ